In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ห้องสมุดพูดได้ ก็จะได้นำเรื่องราว ประเด็นสำคัญสำคัญ ในเรื่องราวของอิสลามมาสู่ท่านผู้ชม สำหรับในครั้งนี้ ก็อยากจะได้นำเรียน กับท่านทั้งหลายนะครับว่า เราจะต้องเป็นคนที่เข้าใจถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าเราจะหาวิธีแก้กันอย่างไรตามหลักการที่เรามีความเชื่อและมีความรู้ก็คือหลักการของอิสลาม เพราะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเราจะเห็นได้ว่า หลายคนหลายกลุ่ม ก็มีเจตนาดีด้วยกันดังนั้น ก็จะต้องช่วยกันแก้เพื่อให้สำเร็จ หรือว่าแก้กันถ้าไม่สำเร็จก็ให้มันเบาบางลงหรือให้มันน้อยลงถึงปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น กับเยาวชน หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้อาวุโส หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ตามก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน แต่สำหรับในครั้งนี้ ผมก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายถึงว่า ปัญหาของเยาวชนเราเนี่ย มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องร่วมมือกันแก้ ไม่ใช่ว่า ใครคนหนึ่งที่รับผิดชอบ เพียงกลุ่มเดียวหรือคนเดียว ทำไมจะต้องอาศัยคนหลายกลุ่มหลายคนในการแก้ปัญหาเยาวชน เพราะว่าเยาวชนของเรานั้น เขาเป็นผู้ที่จะต้องไปอยู่กับคนหลายกลุ่มไปอยู่กับคนหลายคน และสิ่งที่เขาได้รับมานั้น มันย่อมจะแตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าทุกกลุ่ม หรือว่าทุกคนนั้นมีแนวคิดหรือมีความเข้าใจตลอดจนกระทั่งปฏิบัติเป็นแนวเดียวกัน เขาเยาวชนเหล่านั้นเขาจะไปซอกไหนมุมไหนไปกลุ่มใดหรือไปเจอกับคนใด เขาก็จะเห็นแนวทางในความคิดหรือแนวปฏิบัติเป็นอันเดียวกันเขาก็สามารถที่จะ เลียนแบบหรือลอกเลียนในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงามมาสู่ตัวเขาได้ แต่ณปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้แม้กระทั่งกลุ่มที่ต้องรับผิดชอบในเยาวชนเอง ก็หาวิธีในการแก้ไขที่แตกต่างกัน หรือว่ากลุ่มชนที่เยาวชนจะต้องไป อาศัยอยู่ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั่นนะ มันก็ยังมีสิ่งที่ไม่ตรงกันในรูปแบบของการปฏิบัติหรือในรูปแบบของการที่จะแก้ไขปัญหา ครับพอพูดถึงเรื่องเยาวชนเนี่ย แน่นอนเหลือเกินเราได้ยินอายะห์อัลกุรอานมาบ่อยครั้ง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ต้องรับผิดชอบถึงเรื่องลูกหลานเลยนะครับ เช่นอายะห์อัลกุรอานที่ว่า ยาอายุลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ วะกูดูฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์ มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าจงปกป้อง ตัวของพวกเจ้า และครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก เพราะเชื้อไฟนรกนั้น มีทั้งมนุษย์และก็หิน จากอายะห์อัลกุรอานอายะนี้นะครับ เป็นอามานะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้มากับผู้ที่รับผิดชอบในครอบครัวโดยตรง ฉะนั้นนอกจากตัวของเขาเองจะต้องให้พ้นจากไฟนรกแล้วก็จะต้อง พยายามทำให้ลูกหลานของเขานั้นพ้นจากไฟนรกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคำว่า อะห์ลีครอบครัวก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นภรรยา หรือว่าผู้ที่เราจะต้องรับผิดชอบเนี่ย ถ้าทุกคนดูกันให้จริงจังกับคำสั่งของอัลลอฮ์ที่บอกนี่นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าสังคมโดยใหญ่เนี่ยสังคมโดยรวมเนี่ยมันก็จะดีได้ เหมือนเราแต่ละครอบครัวนั้น เหมือนเรามี กอไม้คนละกอกอไผ่คนละกอ กอหนึ่งจะไป10 ลำบ้างลำต้นจะมี10 ลำ5 ลำหรือว่า15 ต้นก็แล้วแต่แต่ละกอแต่ละกอนั้นของใครของมันดูแล เมื่อดูแลดีแล้วเนี่ย ในไร่หรือในสวนไผ่นั้นนะ มันก็จะมีกอไผ่ที่มันงอกงามขึ้นมาสวยๆมันเหมือนกันหมด ในเมื่อเหมือนกันหมดเนี่ยหน่อของมันก็จะแตกออกจนกระทั่ง หน่อของแต่ละกอเนี่ยมันก็จะเชื่อมถึงกัน มันก็จะมองดูในรูปที่ว่าเหมือนเนื้อเดียวกันเลยในสังคม ก็เป็นสังคมที่เจริญงอกงามเป็นสังคมที่เหมือนกับกอไผ่ที่หน่อมันเชื่อมถึงกันแล้วมองไปเป็นผืนเดียวกันแล้วก็เขียวชอุ่มแล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ได้ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายหรือทำลายได้เพราะว่าเป็นกอใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นเพราะแต่ละกอนั้นมารวมกัน เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราได้ แต่ละครอบครัวเราได้ทำกันให้เกิด มีความเข้าใจในเรื่องราวของอิสลาม โดยทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองลูกของเราภรรยาของเราแล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย พยายามให้เขาได้รับความรู้ความเข้าใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันหมดทุกคนก็จะพ้นจากไฟนรกเช่นเดียวกันหมด นะครับแต่นี้ปัญหาของเยาวชนเนี่ย แน่นอนแล้วเกิดที่ผมบอกต้องอาศัยหลายกลุ่มเนี่ยอาศัยยังไง เยาวชนในปัญหาของเขาเกิดขึ้นได้มันหนีไม่พ้น จากคนสี่กลุ่มใหญ่ๆที่ต้องรับผิดชอบ เนี่ยพูดถึงเรื่องเยาวชนเนี่ยนะครับผมอยากจะหยิบยกหะดีษของท่านนบีสักบทหนึ่ง ที่ท่านได้กล่าวอย่างนี้ ฮาลากุอุมมะตีอาลายาไดอุวัยลิมะตินซุฟฮะ ความวิบัติของประชาชาติของฉันนั้นอยู่ในมือของคนหนุ่มสาวที่โง่เขลา คนหนุ่มสาวก็คือเยาวชนที่ไม่รู้จักแยกแยะ เยาวชนที่ไม่สามารถจะชี้ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก และการกระทำก็จึงเป็นการกระทำที่ปะปนกันไม่รู้ว่าการกระทำนั้นมันเหมาะหรือไม่เหมาะมันฮาลาลหรือมันฮารอม แยกแยะไม่ออก นี่คือความวิบัติมันก็เกิดขึ้น และไม่ต้องใครที่จะมาเป็นผู้ทำลายล้างอิสลามนะครับ อุมมะห์ของเรานี่แหละครับ คือบรรดาเยาวชนนี่แหละจะทำลายอุมมะห์ของท่านนบีเนี่ยก่อนใครเพื่อนเพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ชิด คนใกล้ชิดที่โง่เขลานั้นอย่าลืมนี่ครับ เป็นผู้ที่จะทำลายล้าง ได้ก่อนใครเพื่อน นะครับเหมือนในครอบครัวเรา ในครอบครัวของเราจะ สูญสลายโดยเร็วนั้นในเมื่อคนในครอบครัวเนี่ย เป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมไม่ได้เป็นคนที่มีคุณธรรมไม่เป็นคนที่ในทำตัวเป็นคนดี สรุปแล้วว่าในครอบครัวเนี่ยผู้ที่จะมาทำลายนั้น ใครคนอื่นนั้น ยังช้า ไม่ทันหรอกครับกับคนที่ทำลายคือคนในบ้านเอง ฉะนั้นอยากจะขอฝากกับพวกเราว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดูแลตั้งแต่ ข้างในออกไปข้างนอก คนที่ใกล้ชิดตัวเราก็คือเยาวชน คือลูกลูกหลานๆของเรานี่เองนะครับ ฉะนั้นผู้ที่จะต้องให้ความร่วมมือเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่จะดูแลเยาวชนเนี่ยต้องอาศัยคนถึง4กลุ่มด้วยกัน ใน4กลุ่มนี้นะครับต้องช่วยกันจริงๆ กลุ่มที่1ก็คือผู้ปกครองคือพ่อแม่ พ่อแม่นี่เป็นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงรับอามานะห์โดยตรงในเรื่องของลูกๆในเรื่องของผู้ที่จะต้องดูแลเนี่ย ว่าจะต้องให้อะไรกับเขา สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะให้อะไรกับลูกนั้นต้องให้ในสิ่งที่ดี โดยการที่เราทำสิ่งที่ดีนั้นก่อนทำสิ่งที่ดีจึงสามารถหยิบยื่นสิ่งที่ดีนั้นให้ได้ คนเรานั้นถ้าไม่ทำอะไรดี ถามว่าจะเอาสิ่งที่ดีนั้นให้อะไรกับใครได้ มันก็ไม่สามารถที่จะให้ได้ เหมือนผมเนี่ยนะครับผมใช้เงินใครสัก1,000 บาท แต่ถ้าผมไม่มีเงินเลยสัก1,000 บาทสักบาทเดียวไม่มีเลยแล้วผมใช้เงินคนอื่น1,000 บาทได้ไหม ฉะนั้นถ้าท่านจะให้ลูกท่านเป็นคนดี ถ้าท่านไม่ยอมทำความดีซะก่อนแล้วก็ถามว่าท่านจะเอาความดีอะไรไปให้กับลูก ก็คือ ความดีในรูปแบบการเป็นตัวอย่าง ในรูปแบบความเชื่อถือของลูกเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ถ้าพ่อแม่เป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับ ละหมาดสะอาดมีเงินทองที่ได้กำหนดเวลาครบรอบปีจ่ายซะกาต ถูกต้องเรียบร้อยคนยากคนจนมาก็ช่วยเหลือ ลูกเห็นเนี่ยอย่าลืมว่าลูกเนี่ยจะเลียนแบบ แล้วก็เอาตัวอย่างที่ดีอันนี้เวลาพ่อแม่จะบอกกับลูกเนี่ย ก็ขอให้บอกไปในรูปแบบของการชวน อย่าเป็นในรูปแบบของการเชิญอย่างเดียว เช่นผมยกตัวอย่าง เช่นอย่างกับพ่อจะไปพาลูกไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ย พ่ออย่าพูดแต่เพียงว่าอ้าวลูกไปละหมาดได้แล้ว อย่าพูดแค่นี้พูดแค่นี้หมายความว่าเชิญให้ไปละหมาด แต่เราจะต้องพูดใหม่พูดแบบชวน ว่าลูกๆไปละหมาดที่มัสยิดด้วยกัน อย่างนี้เขาเรียกชวนกันชวนกันไปทำความดี ลูกๆไปช่วยงานการกุศลด้วยกัน ลูกๆเราไปฟังการบรรยายด้วยกันอย่างนี้เขาเรียกว่าชวนกันไปทำดี ลูกๆเราไปช่วยเหลือคนยากคนจนด้วยกัน นี่เราเรียกว่าชวนกันไปทำความดีอย่างนี้ก็ถือได้ว่าลูกๆก็จะเอาตัวอย่างได้ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ลูกของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเด็ก ที่มันจำง่ายแต่เข้าใจยากมันต่างกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่เข้าใจยาก เข้าใจง่ายแต่จำยาก ต่างกันครับตรงกันข้าม ที่ว่าเด็กเนี่ยจำง่ายเข้าใจยากอย่างไร เด็กเนี่ยเราต้องสอนให้ในลักษณะของความจำมากกว่าความเข้าใจ เด็กตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเราทำเช้าทำเย็นในลักษณะเดียวกันนะครับได้เวลาอาบน้ำละหมาด ได้เวลาขึ้นมาอาซานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปอิกอมะละหมาดเด็กมันเห็นเนี่ยลูกๆเราเห็นเนี่ยมันจะจำแต่มันไม่เข้าใจหรอกว่าเอ๊ะทำไมมันตะโกนเสียงอะไรหรือว่าทำไมถึงจะต้องอิกอมะทำไมต้องอาบน้ำละหมาดมันยังไม่เข้าใจ แต่ว่ามันจำมันก็ทำได้ แต่ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเข้าใจง่ายแต่จำยากหลายสิ่งหลายอย่างพอผู้รู้เอ่ยปากนิดเดียวรู้แล้วรู้แล้วเข้าใจเลย แต่ว่าเวลาทำไม่ค่อยจำ เช่นอย่างเรื่องละหมาดเนี่ยพอพูดถึงเรื่องละหมาดเนี่ยพูดผ่านไปปุ๊บเข้าใจทันที เพียงช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีเข้าใจแล้วละหมาดยังไงอะไรยังไงรุกัวยังไงสุญูดยังไงและกล่าวตัสบีฮ์มีอะไรบ้างอะไรที่เป็นวาญิบอะไรที่เป็นสุนนะรู้หมด แป๊บเดียว แต่ว่า เข้าใจอย่างเดียวคือไม่จำว่าเขาละหมาดกันเวลาไหนเลยไม่ได้ละหมาด เขาอาบน้ำละหมาดกันเวลาไหนเขาอาซานเวลาไหนไม่จำนี่เขาเรียกว่าเข้าใจง่ายแต่จำยาก ฉะนั้นการที่จะให้เยาวชนได้รับรู้รับความเข้าใจนี่ก็คือต้องอาศัยในเรื่องของความจำให้มากทำตัวอย่างให้เด็กดู ส่วนประการที่สองกลุ่มที่สองที่จะต้องร่วมมือกันนอกจากพ่อแม่แล้วนะครับ นอกจากเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่แล้วก็คือ สถาบันตรงนี้ก็คือรวม ทั้ง ผู้รู้ นะครับผู้รู้รวมทั้งผู้รู้ก็คือครูอาจารย์ที่มีความรู้ความเข้าใจ จะต้องเป็นคนที่เอาจริงเอาจังเป็นคนที่ทำตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนของเราให้ได้เยาวชนของเรามาโรงเรียน มาสถานการอบรม มาเข้ารับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนศาสนาโดยเฉพาะศาสนาภาษาอาหรับหรือโรงเรียนบูรณาการหรือโรงเรียนสามัญโรงเรียนวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องเหมือนกันก็คือต้องทำให้เยาวชนนั้น เป็นคนดีมีคุณธรรมให้ได้ ถ้าเขาจะเรียนในเรื่องวิศวะเขาก็จะเป็นเด็กวิศวะที่ดีมีคุณธรรม เขาจะให้เด็กเป็นคนที่เรียนสามัญวิชาอะไรก็ตามหรือเรียนในเรื่องของ วิทยาศาสตร์เรียนเรื่องอะไรแล้วแต่แขนงอะไรก็ตาม ทั้งหลายทั้งปวงก็เรียนไปแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องทำให้เยาวชนของเราเนี่ยเป็นคนดีมีคุณธรรมรู้จักใช้วิชาที่เขาได้เรียนนั้นไปในหนทางที่ดี หนทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่า ถ้าเขาเรียนวิชาอะไรแล้ว ก็ตามใจมันจะไปใช้เรื่องอะไรก็ได้ไม่ใช่ เช่นอย่างกับนักเรียนช่างเขาสามารถที่จะทำช่างยนต์ได้ เขาสามารถที่จะทำอาวุธบางอย่างได้ แล้วก็การที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้เนี่ยตรงนี้แหละครับคุณธรรมจะควบคุม ก็คือง่ายๆก็คือศาสนาจะควบคุม เขาจะเรียนวิชาอะไรให้ศาสนาควบคุม ในสิ่งที่เขามีความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่เป็นอันตราย จำง่ายๆเลยก็คือจะเรียนวิชาอะไรก็ตาม จะต้องให้อิสลามเนี่ยควบคุม ในการใช้ในสิ่งที่ไปเรียนมาเรื่องความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์ที่สุดในทางที่ดี ฉะนั้นในเรื่องของครูอาจารย์ที่สถาบันการศึกษานี่สำคัญมากนะครับ เราจงอย่าเป็นคนที่ พูดในลักษณะอย่างนี้นะครับ เหมือนกับครูที่เขาเข้าไปในห้องเรียนแล้วเวลาเขาสอนเด็กครูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยไม่ค่อยจะเป็นคนดีพูดกันง่ายๆ เด็กก็จะท้วงติงอยู่เรื่อย ครูก็ดักคอไว้ก่อนเลยเวลาเข้าห้องเรียน พวกเธอจงทำอย่างที่ครูสอน แต่จงอย่าทำอย่างที่ครูทำเขาจะดักไว้เลยอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะในอิสลามเนี่ยครูนี่ก็คือผู้ ไม่ใช่ชี้นำอย่างเดียวต้องเป็นผู้ปฏิบัตินำด้วย สอนให้คนอื่นทำความดีแต่ตัวเองไม่ทำความดีนั่นไม่ใช่ครูในทัศนะของอิสลาม ก็คือคนที่สอนให้คนอื่นทำความดีตัวเองต้องเป็นคนที่ทำความดี เพราะในอัลกุรอานและก็แบบอย่างจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ตลอดจนกระทั่งสลัฟศอลิฮ์ เขาได้ถือปฏิบัติมาอย่างนี้ ฉะนั้นก็อยากจะขอฝากกับพวกเราว่า ในสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญก็คือประการที่สอง ส่วนประการที่สามนะครับ ก็อยากจะฝากกับพวกเราก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมาช่วยกันสร้างหน่อยนะครับ ในแต่ละครอบครัวในแต่ละสถาบันหรือในแต่ละบ้านที่ เยาวชนจะต้องผ่านไปผ่านมาที่ได้เห็น พยายามสร้างสิ่งแวดล้อมให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่อย่าให้เป็นพิษเลยครับ มันจะหันไปทางไหนมีแต่สิ่งที่เป็นอบายมุขหันไปทางไหนมีแต่เรื่องการพนันหันไปทางไหนมีแต่เรื่องของการที่สัมสอนทางเพศ เราจะเห็นได้ว่าเด็กเดินผ่านสถานเริงรมย์เด็กเดินผ่านร้านขายเหล้า เป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษทั้งสิ้น ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีนะครับเด็กเนี่ยมันก็จะ เข้าไปในเรื่องของอบายมุขทำความชั่วนี้ก็จะน้อย ส่วนประการที่4ที่ต้องร่วมมือกันก็คือผู้ให้การสนับสนุน ผู้ให้การสนับสนุนนี้ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทั้งวิชาการสนับสนุนทั้งการชี้นำสนับสนุนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็ใครที่มีก็ขอให้ช่วยนะครับในองค์กรการศึกษาของมุสลิมเนี่ยมันจะขาดตอนนี้อยู่เหมือนกัน ถ้ามันขาดแล้วเนี่ยเราก็ จะลำบากในการดำเนินงานแต่จริงอยู่ก็ว่า ปัจจัยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญ มันไม่ใช่ส่วนที่เป็นหลักในการดำเนินงานแต่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้การดำเนินงานเกิดความสะดวกสบายได้ นะครับเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเงินทองก็ใช้เป็นประโยชน์เอามาซื้ออาหารให้เยาวชนเอามาซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้เยาวชนมันก็เกิดความสะดวกในการที่จะให้เยาวชนของเรามีความรู้ฉะนั้น4กลุ่มที่ผมอยากจะขอฝากนี่นะครับเพื่อที่จะให้เยาวชนของเรานี่ได้เกิด การเจริญก้าวหน้าและเป็นไปในรูปแบบที่เยาวชนดีมีคุณภาพและก็เป็นความหวังของสังคมเราที่จะ ไปสู่อนาคตที่จะมีเยาวชนรองรับ ในการที่จะสืบสานต่อจากการที่เราได้ทำงานกันมานะครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงได้พบกันในครั้งต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.